ขอบคุณหลายครับอุ้มเนาะอาเดียนเชินนะครับถ้าใครมาร่วมงานนะครับฝนเวที่เขาต้นใหา่พี่นุ่มจะน้อยหนึ่งจากนี้ไปก็สีเงาครับนะครับเงาจืดๆขอบคุณมาลัยน้ําใจขอบคุณครับลำร้อ้รวด้รวยอีกเ้ะครับนอเอาอุ้มหญิงกับมีดสิลูกคุณหลายๆครับขอบคุณทัวกลังใจครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกทุกท่านลองทักแทงขอบคุณลูกทีมของผมทุกๆคนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับทีมงานคือทุกคนเอาลูกสาวเพิ่นบระเนี่ลูกสาวครูบุญผมขอฝากนะครับอีหล่าวเอออีหล่า็จะยื้อใบเด้อสำหรับโนปีนี้ก็บ่มี่ยังให้พ่อหลายดอกจ้าแต่กะอย่าบอกพ่อกับแม่ว่าฮักเด้อจ้าขอพวกคุณที่มอบชีวิตดีๆให้หล่าแล้วก็ขอพวกคุณที่เฮ็ดทุกอย่างให้หล่ามีในมื้อนี้เด้อจ้าอาจจะเป็นของขวัญบ่ใหญ่แล้วก็บ่หลายแต่กะให้ด้วยใจเด้อจ่า่อจ่า ขอให้พอสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำเรื่อยๆเด <Damn. S 1> ้อจ้าเดี๋ย<ะ>วให้พพอเปิดเองเเด้อจ้าเสื้อไผครับลูกสาวไงเหิบอบย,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 ยั่งเหอบพอาวทอ ลูกสาวเฮงเฮงดังดังปังปังพอกับผ้าสู่พอกับผ้าสางผ้าหาลูกกับสาร่อสิ่งที่ดีๆคิดดีทําดีสิ่งที่ดีๆตามมาเฮียหลาสู่ไปน้ำเอฟซีสาวน้อยแพงสู่กับสาวน้อยพิมพนแพงพอคนนี้กับสีมอบสิ่งที่ดีผ้าสางผ้าหาตลอดไปเด้อเียหลาเด้อเฮงเฮงปังปังอุ้งอิงเพชรบ้านแพงผมขอฝากพีไส้ผมน้ำเลยครับ ที่ใส่นะครับผู้เห็ุอีกวงครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับอาจจิพอกัน3วงในงานเดียวกันนี้ก็ได้ครับผู้ใหญ่บ้านมาชัยเพชรลำพินครับเมื่อพิจารณากันนะครับเมื่อน้นฝ่าฝนเป็นใจจย่างน้อยนะครับแต่ว่ากระล่นจนหอดสั่งก้มสุกับพี่น้องนะครับจนหอดเทียงหอดแรงขึ้นเขาเั้นะครับดีใจดีใจจนว่าน้ำตา โอยากไหลครับตั้งแต่อยู่กับวงมาตลอดเกือบ30ปีครับดูสาวน้อย20่สิบกว่าปีาเห็นความภูมิใจเห็นพี่น้องครับผมเป็นคนที่ใส่คำว่ากับกับถือว่าเป็นภาพที่ให้โลกได้เจามานี่คือขอบคัวน้ำวงศาของพอสงการน้ำวงศาเเแม่สุภาพนำวงศาครับ น้องไส้หลานน้องโจยโอมอนิ<ช>่มกริมีพีไส้ปาล์มหน้าปานี่แหล่ะป้าปาน่าแข่งรอดได้แข่งรอดโอ้ไอ้พมมุ่งไปเลยครับเนี่ยคาดมาน้ำกันเไปเลยครับเนี่ยบักถึงน้ำกันซีวนเลยเอ้ยจิตหวาดบรรยากาศเนี่ยนะกดีหยิบปุ๋ยปุยป๋ย,ย,ยวะวบ่หัวซีโาแนวใดยเนาะคุณน้นองเนาะขอบคุณจากใจจริงเห็นมันเห็นภาพเมื่อไหร่เรากับพงศิลป์พุ่งใจแทนคุณพ่อสมการและคุณแม่ขึ้นเก้านะครับ เอาคอยมีคกามสุขและการน,นำผ้าสาวน้อยทะลนแทงนะครับและการลดแห่และการสาวน้อยลำเพื่อนโชว์นะครับไปสู้ก้มจะเริ่อนตรงเรื่องให้เป็นหนึ่งหรือเก้าเนี่ยแหละให้เป็นหนึ่งยุ่ในใจพี่้องตลอดการนำผ้าลูกๆนำผ้าทิมสางงานสางคนสางอาชีพสืบสารงานศิลป์นี่ครับสโลกแกนเอาคอยมีความสุขในลายน้องไส้หลัะนะครับ แคครับขอบคุณท่านสตจอรนันดัครับแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์วันนี้มาเยอะเลยนำโดยเฮรีนะครับผู้ร่วมสร้างหนังเรื่องคลา้ออนะครับขอบคุณครับนต่ครับแตครับวันนี้ก็ขอเป็นตัวแทนนะครับหลวงพ่อเสียนะครับเจ้าวาดพระมาเลเซียนะครับที่ท่านบอนโจนะครับได้ไปร่วมเป็นประธานยกช่อฟ้านะครับนะครับที่ จังหวัดสีนวลลงนะครับนะครับท่านก็อยากจะหาปกติติดกันสักสามวันเลยบอสโจก็ไม่ว่างเลยได้แค่วันเดียวนะครับวันนี้ก็ขออวยพรนะครับในวันคล้ายวันเกิดบอสโจครับก็ขอให้บอสโจนะครับและก็ครอบครัวนะครับธุรกิจนะครับจะเริ่มเรืองัวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นนะครับและพี่น้องที่มาร่วมในงานวันนี้นะครับก็ขอให้รวยรวยรวย เดี๋ยวเราจับฉลากเลยขออนุญาตให้พี่ใหญ่พูดสักสองคำว้บบางั้นอ,อยากบอกยังกัน้องไซล่าวัดข่อยน้ำข้อเรียนบัตเรียนซิขอบคุณโม,มีโอกาสไดร์วกับพี่น้องเจงสี่ที่แกครับปาลางครับพี่นนไซนลุนงจัแต่ยุ่<ม>เคียงขาขึ้นเขาครับบ่กไปไซครับยุ่กครับ ลูกโจโยกกขมพอกขมแม่คือก็หักครับหอยมีขลุบๆลองไส่สำนียครับเพราหอยยังไรครับครับผมน้องนีน่าเข้ามาพรพิรีดีพิรลำเพลินก็มาขอบคุณครับนักเมอ่ะเดี๋ยวเราจะจับฉลากให้เนาะเดี๋ยวให้ให้มอบให้มอบถ้าจะพูดหมดทุกคนก็คงจะสว่างพอดีนะครับน้องคัปเตอร์นะครับขอบคุณครับปากฝังได้ลูกเด้อครับอ่ะเฮงเฮงครับสื่อสารศิลปะอีสานบ้านเฮาไปน้วกัน นะครับขอบคุณหลายๆอ่าอิปากโก้นะครับมาปากโก้ครับทนายเอก็มานะครับโปรดิวเซอร์ค่ายเพิงลัมเพลินอีนี่เรคคอร์ดนะครับเสียวกันขอบคุณหลายๆครับเพื่อนด้านนี้น้อง,องโซเฟียมาลูกม,มา,มาเดี๋ยวทีมยูทูบเบอร์เข้ายูน้ำกันเครื่อนเครื่องกนลุ่นอ่าน้องโซเฟียขอบคุณครับอ่าท่านกำนันโขงขอบคุณมากนะครับพี่ดิวขอบคุณมากนะครับป้าพี่ดิวขอบคุณนะครับตกใจมากเซอร์ไพรส์มากเดี๋ยวพี่ดิวเดี๋ยว อยู่แจกรางวัลดีกว่าใช่เออขณะนี้อเรียนคุณพี่ใหญ่ท่านนายเอด้วยนะครับวันนี้เราจะแจกบัวทองแจกทองคำเออมั่วจะตกอ่าเออทองสี่รางวัลนะครับหน้างานสองรางวัลออนไลน์สองรางวัลแล้วก็วัวสองตัวนะครับใครหนึ่งแสนฟองแจกไปแล้วแจกแล้วนะครับอ่ะเอ๊ะครับจะเอาอะไรก่อนพ่ออ๋เอาออนไลน์ก่อนนะครับเป็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์มาเฮียเฮียเลมาฮะเฮียเลพี่อ๋อมาทองคำ ยศพิญโญมาเป็นทองคําก่อนนะครับสําหรับออนไลน์นะครับท่านที่กําลังชมอยู่ในขณะนี้เอาบัตรออนไลน์มอบทองคาบอสให้ใครจับเอาพี่ดีวก่อนเลยเอาพี่ดีวจับนะครับเป็นจากออนไลน์คนที่สิ้บัตรออนไลน์เข้ามานะครับเป็นทองคำหนึ่งรางบัลรลวงลึกๆพี่ดียวลวงลึกๆ เป็นออนไลน์ครับออนไลน์นะครับมาแล้วเดี๋ยวให้พี่ดิวประกาศเลยอยู่ในกลุ่มมี1 3 0 0 0กว่าคนนะครับผู้โชคดีก็คือคุณ <S <S ผู้โชคดีนะครับได้แก่คุณประสิทธิ์มาดีนะครับขอบคุณพี่ดิวครับอ่ะคนต่อไปครับน้องอุ้มครับอาช่วยประม่วนครับเอาน้องอุ้มนะครับอีกหนรางวัลใช่ไหมพี่พิท อีกหนึ่งรางวัลน,น้องอุ้มนะครับลูกสาวคนโตของป้าช่วเยเจลีลล้วงลึกๆน้องอุ้มล้วงลึกๆทางออนไลน์นะครับทางออนไลน์เรามารุ้นกันครับมาแล้วอ่าน้องอุ้มประก,กาศใครที่ไอรางวัลเป็นทองคาเหนื่อยก็ต้องทนาอความจนมันน่ากลัวค่ะ ชื่อชื่อเฟสนะครับเหนื่อยก็ต้องทนเพราะความจนมันน่ากลัวนะครับคนที่ได้รางวัลที่สองนะครับนะเป็นออนไลน์นะครับเป็นออนไลน์ต่อไปเฮเยหน้างานเฮเล่เจ้าของเต้นรถมังกรมีหลายสาขานะครับเป็นเซี่ยวต้งโจครับหน้างานผู้รวมสั่งภาพยนตร์ใครออดครับเจ้าของเต้นมังกรนะครับหน้างานมีสองรางวัลใช่ไหมพี่พิษ วัลแรกครับหน้างานคนที่ได้ทองคำรางวัลแรกคุณทุติการทับสมบัติครับทุติการทับสมบัตินะครับหรือน้องฟางเดี๋ยวมารับหลังเวทีนะครับอีกหนึ่งรางวัลวัดกำนันโกงครับเชิญกำันโกงกาันโกงนะครับหนึ่งรางวัล ในงานนะครับในงานให้ท่านมารับหลังเวทีเลยนะครับมาแล้วจากกำนันกงนะครับมอบโชคให้กับไม่มีชื่อครับท่านไม่มีชื่อเออโอ้ยเสาดายแห่งเดชขอใหม่ครับยกสูงๆมีชื่อไหมตอนนี้มีแล้วนะครับคนที่ได้รางวัลทองคำได้แก่คุณพิไลพรสีปากดีครับพิไลพรสีปากดีรับหลังเวทีนะครับ ต่อไปเป็นรางวัลบับวตัวแรกจากจากออนไลน์ครับจากออนไลน์ท่านเดี๋ยวท่านสอจันทร์มีหลายรางวัลเอาอีหลังอุ๋งเลยลูกอ,อันนั้นอุ๋งิงมอบ,บวัวตัวแรกออนไลน์ลูก,พกเลลกพราะว่าท่านสอจันทร์มีเงินสุดเป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่น 1, บาทจะแจกท่านผู้ชมในงานนะครับเออหนึ่งรางวัลรูปบับวหนึ่งตัวจากออนไลน์อุ๋หญิงจะเป็นคนมอบชคให้ออนไลน์ ไปย,ย่างอยากขนาดอะไรสือ่อเอาอุ๋ยหญ้าอันหลูกอันอย่างวัภาษาอังกฤษอ่านวอ,อกจ้าพอกระซิบกันนะลูกคนที่ได้รางวัลวัวตัวแรกจากออนไลน์ได้แก่คุณคิตตี้ลาล่านะครับนี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับคุณคิตตี้ลาล่านะครับอ้าวไปแล้วงวดอ้า<ำ>ไลน์เป็นทา้ทาทายท้าทายท้าทาย เพราะว่าเทียมตัวจะไปอ่ะวัวจากในงานแบบที่นี่เออตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังโคเรีโคเรีนะครับกำลังเสี่ยงขอให้โชคดีครับได้แก่ไปแก่อะไรเด้อผูอยู่ในงานนะครับคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายรอบนี้เนาะคุณพรสักเลี้ยมพักดีครับเลี้ยมพักยังไง เป็นว่ามันอักรบุรีนะครับครับแกงงัวไปลนโบุรีสมเพลนเดอร์คุณพรศักดิ์เชิญเลยครับเดี๋ยวไปต่องพินไปหลังเวทีนะครับอ่ะวันนี้ท่านท่านสอจันครับเชิญครับมีจำนวนเงินสดหนึ่งหมื่นบาทจะแจกใคร